สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็พามาพบกับเด็กใต้นิสัยดีนะคะ น้องเต้ยอภิสิทธิ์นะคะ มาดูความสวยงามหน้าเวทีแบบไทยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณคลิปวิดีโอสวยๆจากครูเอกครูมินิบิ๊กโชว์เอกบิ๊กโชว์นะคะ แล้วก็ยายwandee ชาแนลฝากเป็นกำลังใจ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะครูเอกบิ๊กโชว์แล้วก็น้องเต้ยอภิสิทธิ์นะคะระเบียบวาทะศิลป์เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ระเบียบวาทะศิลป์นำพาพี่น้องแฟนๆทุกท่านครับ มาชมความ